กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy และในวันนี้นะครับทุกท่าน ผมเนี่ยจะทำการทดลองอย่างสุดท้ายแล้วมั้งนะ น่าจะใช่แล้วแหละ นั่นก็คือผมจะทดลองเอา Freeze Trap นะครับ ไปวางไว้ให้ไอ แม่เซเลน่าที่กลายเป็นแมงมุมไปแล้วเนี่ยเหยียบนะครับทุกคนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ไปหามันกันเลยดีกว่านะครับ แล้วกูจะเดินอ้อมมาทำไมเนี่ย โอเค สิ่งที่เราจะทำก็คือลงไปชั้นนี้ครับ ชึบ การตกแบบเจ็บที่สุดแล้วมั้ง แล้วก็ลงไปอีกจึกหนึ่ง ชึบ ปืนหยุดไม่ได้ ธนูหยุดไม่ได้ ระเบิดหยุดไม่ได้ สเปรย์พริกไทยก็หยุดไม่ได้ แล้วจะมีอะไรหยุดมึงได้บ้าง รอไหม มานี่แล้ว มาไอเวน ชิปโคตรใกล้เลยทุกคน ทีนี้นะทุกคน สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะล่อมันมาตรงนี้นะ มันจะชอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มาดิไอเวน มาไอเวน อยู่ไหน ทีนี้นะครับทุกคน เราก็ใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์อีกแล้ว เราจะทำการรอมันครับตอนนี้ พวกนั้นเป็นลูกๆของเองหรือเปล่าเนี่ย ฮะ แล้วถ้าผมโยนตรงนี้มันจะไม่แช่ตัวเองใช่ไหม โอเคครับ ชิปหาย มึงอย่ามาตอนนี้นะ โคตรแย่เลย โอ้ย my god แปลว่าเราต้องโยนแล้วก็เดินมา โอเค ทำการบ้านไว้ดีๆ ทำการบ้านไว้ดีๆนะมึง ทำการบ้านไว้ดีๆ บอกเลย โอเค โยน เออ นั่นแหละ มา มึงแชร์แน่ แชร์แน่มึง มึงเตะไปตรงไหนอ่ะ โอ้ยไอเวน ไม่ให้กูไปด้วย ว่าไง เข้าไม่ได้หนอ ที่แห่งนี้ไม่เหมาะกับนาย เฮ้ย มันเตะกระเด็นไปไหนวะ ชิป เฮ้ย มันเตะกระเด็นไปไหนก็ไม่รู้ คุณผู้ชม แม่งเตะทีปิวไปไหนไม่รู้แล้ว ทำไมมึงแม่งแข็งแกร่งจังวะ ผมว่าไอ้นี่มันเป็นตัวบั๊กของเกมแน่เลยวะ เลี้ยว โอเค แม่งไปสักทีหาเอ้ย จะอยู่อะไรของแม่งนักหนาเนี่ยเนาะ โอเคครับทุกคนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์การทดลองเอาอาวุธเนี่ยไปทำร้ายอีแม่สลีน่านะครับ ก็ใครถ้าชอบคลิปนี้นะครับ เกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ในคลิปมากเลยเนาะก็ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ